สาธุสาธุสาธุโอ้ ตาใส่ปิ้วปิ้ว สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ เอาเลยให้คุณพี่
นั่นเป็นแบบนี้ครับ
สาธุสาธุ ซ้ายขวาซ้ายหน่อยนู่นนู่นอีกตัวเนี่ย
ไหนครับ
อืมนี่ครับเอาละยกอินหลังมาขยับนะฮะ เป็นดิน รู้ว่าข้างในมีอะไรต่อเนาะ
นี่แค่ขุดออกมามันมันที่ล้างไอ้ก็ขุด
สถานองค์พระ โอเค
แค่ออกมา
ครับ เนี่ยเราตักตัวนี้นี่
ยี่สิบนิ้ว
ฮะได้ไหมจริงๆใกล้กับท่านนายก
เว้ยเว้ยเว้ยขอสัมภาษณ์หน่อย
ไม่เข้านายกไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวล้างอ่ะ
ยืน อันนี้ใช้น้ำปกติล้างอยู่ไม่ได้ได้ใช้อย่างอื่นล้าง
สายยางล้างไง
คนเก่งเท่า ส่งน้ำวันที่เก้าอืม
ครับเนี่ยดีนี่ตรงนี้ผมคิดว่าดี
เพราะจะมีผู้เฒ่าแก่มาทำพิธีวันที่ดำหัวนะ
อ่า
อ่า
ผู้เฒ่าผู้แก่ปีใหม่เนาะ
ก็ดีนะดีเนี่ยผมผมว่าน่าจะได้เห็นด้วยกับที่ในความคิดของผมนะ
ครับ
ก็ยกให้ชุมชน
ครับผมสมมติไว้ในที่
ตรงนี้รุ่นนี้ ที่ขอนแก่น เจ้าของคือ
ตักสิบแปดนิ้ว
สิบแปด
อ่า สิบแปดนิ้วส่วนสูง
นั่นก็
ส่วนสูงไม่ไม่ไม่นับนั่นนะไม่นับไอ้หมุดเป็นหมุดนะผมว่ารุ่นนี้จะเป็นหมุด
องค์พระนี่ก็ ได้มาจากการปรับพื้นที่ดิน ที่สวนที่เจ้าได้ซื้อมาใหม่นี่เจ้าก็ให้แม่ครูเปิ่นมาได้เอาปรับพื้นที่มาขุดก็บังเอิญก็ได้มาเจอพระ เจ้าได้นำมาไว้ที่บ้านเจ้าและ เงินเจ้าบ้านเพิ่นได้มาสักการะบูชามาไว้ที่บ้านของเจ้า ในวันข้างหน้าก็ยังบ่ฮู้จะได้ว่า ในหน่วยงานที่ไหนที่เปิ้นพิสูจน์ได้ว่าเปิ้นมาจากไหนก็ยังก็ ก็ให้เปิ้นได้ พิสูจน์พอก่อนว่ามันมาจากไหนเนาะก็ให้เปิ้นได้เอาไปไว้ที่หั่นที่เจ้าแต่คือลูกสาวจะมาฮื้อคุด ลูกสาวนะมันห้ามคุดมันมาฮื้อคุดมันเป็นอย่างมาฮื้อมันจะมาฮื้อคุดเลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ